สวัสดีครับ นี่นี่เดี๋ยวกลับกล้องหน้าก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจาก จะเรียกว่าอะไรดี นี่ ลงกลึงช่างบูมเครดิต
ครับผม
เริ่มแรกเลยที่เรารู้จักกัน จากมอไซค์ก่อน
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วมารถตู้
ใช่
นี่น้ำสุดมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาอีกแล้วเป็นไฮดรอลิก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อันนี้อันนี้เราเขาทำหุ้มคาร์บอนอยู่นะ
ใช่ครับ
โอ้แต่คันนี้สวย ดูนี่ ดู แต่ที่มาจะแคบๆหน่อยนะครับ เบรกเปลี่ยนที่นี่ป่ะ
ไม่ใช่ครับลูกค้าใส่มาอยู่แล้วครับ
ลูกลูกค้ามาทำอะไรคันนี้
ใช่ระบบไฮดรอลิกครับจัดส่งใหม่
ไฮดรอลิกก็รถคนสุพรรณเรานี่แหละ
ใช่ครับ
มาดูให้ช่างบูม present คันนี้จะเป็นตาย้อย
ใช่ครับไฟหน้าสองชั้นครับตาย้อยครับ
อ๋อมีอินเตอร์ด้วย
อินเตอร์ก็ขึ้นจากที่ร้านไปครับ
อ๋ออินเตอร์นี้จากที่ร้านเลย
ใช่ครับ
คันนี้คันนี้สองพันห้าหรือว่า
สองสองพันห้าครับ
เพราะว่า พอถ้าเป็นปีใหม่ๆก็จะเป็นสามพันแล้ว
ใช่ครับ
อ่า แต่ที่ผมรู้มาปีใหม่ๆมันมีเครื่องสองพันแปดด้วยนะ มีสองพันแปดด้วยนะ
น่าจะเป็นตัวนอกครับผมก็ไม่
ที่ที่ที่ผมพอรู้อะ
ครับ
แต่ประเทศไทยน่าน่าจะยังไม่มี หรืออาจจะมีคันสองพัน
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
ที่ที่เคยที่เคยได้ข่าวมานะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นสองพันแปดก็ตัวรีโว
จ้าใช่ครับวางเครื่อง จี ดี
อันนั้นน่าจะเป็นมาจากตัวนอกแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่บ้านเราคือป้ายแดงไม่มีแล้วรุ่นนี้
ไม่มีครับใช่ครับ
แต่ราคามันก็
เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่เกาะกลุ่ม
ใช่ครับ
ทำไมอินเตอร์มันหนาอย่างไรช่าง
อันนี้เป็นขอเป็นอินเตอร์แท้ครับผมก็เขาให้มาเจ้าของรถเขามีมาให้ก็
อืม
จากการเดินให้เขาครับขึ้นใหม่ใช่ครับ
ต้องหนาอย่างนี้เลยเหรอ เครื่องสองพันห้าเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แต่ในว่าข้างในก็ต้องมีอย่างอื่นด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เราก็ไม่ลงลึกแล้วกันเนาะ อ่า สี สีมันจะออกเป็น เขาเรียกว่าสีอะไรช่าง
ผมไม่รู้มันมันไม่รู้สีอะไรเหมือนกันนะเป็นอะไรนะเทาเทาอะไรทุกอย่าง
<laughs> มันจะมันจะออกเทาๆน้ำเงินน้ำเงิน ฟ้าฟ้า เดี๋ยวว่าที่มันแคบนะเพื่อนๆ มันอยู่ติดถนนด้วย อาจจะดูไม่ค่อยรอบ เบรก เบรกหน้าเป็น
เป็น ห้า ยู ครับ
ห้ายู เบรกหลัง
ห้า ยู ครับ
มีเบรกหน้าหลังแล้ว เบรกมือใช้ได้ปะ
ใช้ได้ครับ
อ๋อยังใช้ได้ด้วย
ใช่ครับ
ระบบยังใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่เหมือนเดิมครับ
ส่วนราคาเบรกอันนี้เราก็ไม่ยังไม่ไม่ทราบนะ เพราะเพราะเขาไปติดมาอยู่อืมดูภายในแป๊บๆกัน
ใช่ครับใช่ครับ ไปดูได้เลยครับ
ภายในเขาก็จะคลีนๆนะครับ ก็จะมีเบาะหลัง ภายในเหมือนจะยังเก็บ
ยังเก็บอยู่ครับ
ยังเก็บอยู่
ใช่ใช่เจ้าของยังเก็บอยู่ครับ
ยังเก็บอยู่ เราจะเป็นโปรวันห้าก้าน ไอ้ไซรถตู้เนี่ย หน้ากว้างเท่าไหร่แปดครึ่งได้ปะ
แปดครึ่งครับใช่แปดจุดห้าครับ
หน้าหลังเลย
หน้าหลังครับ
มันก็จะพอดี มันก็จะไม่ล้นนะเนาะ
ใช่ครับมันมันต้องไม่ล้นครับ
พอล้นมันก็จะเปิดประตูไม่ได้
ใช่
เหมือนมันจะมีตัวทางประตูด้วยมั้ง ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นนะ ตัวทางประตูที่ผมเคยเห็นนะนะ ตัวนี้ล่อเลย มาเดี๋ยวผมดูสายยางให้ สายยางจะเป็น
สองสามห้าสี่ห้าครับ
สองสองห้าสี่ห้า
สองสามครับสองสาม
เนี่ย สองสองห้า
อ่าอ่าข้างอ่าแสดงว่าข้างหลังมันไม่ตรงกันเลยครับ
อ่าแสดงว่าข้างหลัง ข้างหลังมันจะดู
ข้างหลังเป็นสองสาม
อ่า ข้างหลังจะดูอ้วนๆ มองด้วย มองดูด้วยตาเปล่า ไฟท้าย มา
วาเลนติครับ
นี่ วาเลนติ มันมีตัว ตัว ตัว อันนี้ตัว ตัวอะไร หลายตังค์อยู่นะ
เอาเรื่องอยู่ครับนี่วาเลนตี้ครับ
เออ ประตูนี้ถ้าเห็นไฟทรงอย่างนี้อย่าไปเข้าใกล้นะประตูอะอืม แต่ผมไม่มั่น อันนี้น่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นกระจก
บานเต็มครับ
บานเต็มน่าจะเป็น นั่นแหละ เปลี่ยนกระจกแล้ว
ใช่ครับเป็นเป็นกระจกกระจกเต็ม
เพราะตัวเนี้ยเป็นปีเขาจะเป็นปีแบบกระจกเลื่อนได้อ่า
ใช่ครับถูกต้องครับ
แถว แถวนี้มีบริการเปลี่ยนกระจกไหม
บ้านเรามีครับมีครับ
มีใช่ไหมอืม
มีมี
ราคานี้ก็ไม่ต้องไปถามหาอยู่นะ พอรู้ปะ
น่า กระจกอ่ะผมที่รู้ว่าน่าจะบานละไม่เกินเอาง่ายบานละไม่ข้ามสามพันอ่ะแล้วแต่ละที่ผมผมผมพูดแบบเอาแพงนะอ่ะประมาณนั้นครับ
อืม อืมแต่บางที่ก็มีทราบด้วยนะ
ใช่ครับใช่
เอาเดิม เอาเดิมไป
อ่าอ่าใช่ครับใช่ครับ
เอาบาน เอาบานใหม่มา
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ภายใน อุ้ยล็อก แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวดูก็ได้ครับเดี๋ยวเปิดนะแป๊บนึง
เพราะว่าภายในเขายัง ยังเก็บอยู่นะ ภายในยังเก็บอยู่
เปิดได้เลยครับ
อืม
เป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับ
ภายในอย่างเงี้ยคือยัง ยังเก็บอยู่นะครับ เนี่ยเจ้าของเตรียม อินโนเวทใหม่ น่าจะเต็มที่เหมือนกันนะคันนี้อ่า
เต็มครับเต็มครับเต็มเลยอยู่แล้วครับ
มาคุยเรื่องเข้าประเด็นเลย
ครับผม
ไฮไฮดรอลิก
ใช่ครับ
ที่ไปที่มา ไฮดรอลิกนี่มันสมัย ผมว่านานแล้วนะ
ใช่ครับใช่
และคนก็มาเป็นนิยมถุงลม
ใช่ครับ ใช่เป็นถุงลมครับ
แล้วก็มาเป็นมันมีชื่อเรียกอะที่ว่ามันมีไฮดรอลิกกับถุงลมร่วมด้วยเขาเรียกระบบอะไรผมจำไม่ได้แหละ
ผมก็ไม่ทราบครับเพราะว่าผมก็เอาง่ายผมก็เป็นตัวแทนของหนึ่งหนึ่งเจ็ดมาเขาเปิด
อ่า อื ม
dealer ให้ผมที่สุพรรณนี่ครับ
ไฮดรอลิกยังเอารถตู้เลยยังยังยังไม่พูดรถอื่น
ครับผม
แวนจูรี่ โม่งน้อย
โม่งใหญ่
กับโม่งใหญ่ราคาเท่ากันไหม
ได้หมด เท่ากันหมดครับ
เท่ากันหมดเลย
ใช่ครับ
นะไอ้คันนี้ที่ผมรู้หน้าหลังเลยเล่นหน้าหลังใช่ไหม
อันนี้ข้างหน้าเป็นไฮดรอลิกหลังยังเป็นแหนบอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อืมเฮ้ยแสดงว่า ผมดูคลิปผิดเห็นลงคลิปอยู่อืม
เป็นหน้าอย่างเดียวครับ
หน้าอย่างเดียวเท่าไหร่
เริ่มต้น สี่หมื่น ครับ
สี่หมื่นจบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เริ่มต้นนะครับ
ครับผม
ครับผม เป็นราคาเริ่มต้น
ไอ้ไอ้คำว่าไอ้คำว่าเริ่มต้นเนี่ยมันมันคือยังไงคำว่าเริ่มต้น
เริ่มต้นคือ อ่า มีแค่ระบบไฮดรอลิก
อืม
กับสวิตช์ขึ้นลง
อืม
อ่า ถ้าเกิดเพิ่ม option ก็คือว่ามีเกจวัดแรงดันไฮดรอลิก
อืม
แล้วก็มีรีโมท สามารถกดอยู่นอกรถสามารถกดรีโมทขึ้นลงได้เต้นได้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ประมาณนั้น
แต่สำหรับผมผมว่าพวกเกวัตเนี่ยน่าน่าน่าเพิ่มอ่าใช่ตัวนี้น่าเพิ่ม
อ่ะหน้าเพิ่มครับใช่ครับเพราะว่าเอาไว้ขี่เราจะได้รู้แรงดันว่าเราขี่ระดับไหน
ใช่
ความนิ่มเราต้องการแค่ไหน ประมาณนี้เราจะเอาสูงได้แค่ไหน อ่า ครับมันจะเป็นตัวบอก
อืม
ให้เราครับ ไหนก็บอกแรงดัน
ส่วนข้อดีข้อเสียแต่ข้อดีนะ เมื่อกี้ผมไปโยกมาแล้ว นุ่มเออยังกับโชกน้ำมันเลย
นิ่มครับ
มันยังกับโชกน้ำมันเลยอ่ะ คือพูดง่ายๆคือโชกน้ำมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
ส่วนถุงลมถุงลมอันนี้ผมยังไม่เคย
อ่า ครับ ลองลองลองไปดูครับ
ยัง
เดี๋ยวจะเราไม่พลาดพิงถึงใครครับ
อืมแต่ผมว่าแล้วแต่คนชอบเนาะ
ได้ครับ แล้วแต่คนชอบซะมากกว่าครับ
อ่า ลอง test ให้ test ให้ดูหน่อยได้ปะ
อ่าได้ครับเดี๋ยวผม test ให้ดูแล้วกันครับ
แต่ข้อดีของมันคือ
มันขึ้นลง
ไม่ ไม่มีเสียงลมแน่ๆขึ้นลงขึ้นลงเร็ว
ไม่มีครับ
smooth
เร็วครับ
มีขึ้นแล้ว อืม โอ้ดูคุณ
เนี่ยครับ
ดูดิ จริงๆเอาลงได้เยอะกว่านี้แต่เจ้าของ
ใช่ครับแต่มันยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำตรงนี้ครับ
อ่าเจ้าของเขายังเป็นห่วงอยู่
ใช่ เขาห่วงรถเขาอยู่ครับ
<laughs> อืม อันนี้อันนี้คือสสปริงเก่าไม่มีแล้วสิ
มันไม่มีสปริงอยู่แล้วครับ มันเป็น มันแทนที่เดิมเลยครับ
ก็อืม
ก็คือแทนโช้คอะครับ รถมันไม่มีสปริงอยู่แล้วรถตู้เรา
ครับ
มันเป็นโช้คอันเดียวต้นเดียว
แสดงว่าเจาะอะเจาะไม่เยอะ ถูกป่ะ
เจาะ คือไม่ต้องเจาะครับ แกะโช้คออกก็ใส่เลย
อืมแสดงว่าเนี่ย เกิด ใช้ไปสักพักหนึ่งเกิดไม่พอใจก็ถอดทำเดิมได้เลย
ถูกต้องครับทำได้แน่นอนใช่ครับ
สบายเลย
ใช่ครับ ทำเดิมได้เลย
อืมเออ สำหรับคนที่ไม่อยากเสียรถนะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นายลงให้ผมดูหน่อยดิ แสดงว่าชุดไฮดรอลิกอยู่ใต้ท้อง
อ่า ใช่ครับ ก็ระบบปั๊มอยู่ข้างล่างครับ ใต้พื้น
แต่ถ้าไทยใครอยากเอามาโชว์ทำแผงซาไว้ท้ายรถก็รอนะอ่า
อ่า ใช่ครับย้ายจะไปใต้รถแล้ว
เคยเห็นอยู่
ลงแล้วครับ
แจ๋วเลยอันนี้คือสุดแล้ว
สุด สุดครับ สุดครับ เพราะว่าเนี่ย เพราะว่าผมไม่ ไม่ มันไม่ ไม่ ไม่ เดี๋ยวกลัวจะไปโดนนี่หน่อยครับ
คำว่าสุดเนี่ยคือยางนั่งบนนี้ป่ะ
อ่า ใช่ครับยางนั่งบนนี้
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ยางนั่งบนนี้แล้ว
อ่ายางมันจะนั่ง นั่นแหละครับถ้าเกิดจะเอาให้กองอีกก็ได้ครับแต่คือมันก็ติดตรงนี้อยู่แล้ว
ไม่ต้อง ใช่เฮ้ย
เจ้าของรถยังไม่ได้ยังไม่ได้ทุบซุ้มยังไม่ได้ทำอะไรครับ
แค่นี้ก็หล่อแล้ว แต่ตอนนี้กระบะทำบางอย่าง
ก็เนี่ยครับจะว่าจะเริ่มทำพอดีมีคนมาติดต่อเมื่อกี้ครับ
เพราะตอนนี้กระบะล้อหลัง นะ เดี๋ยวนี้หน้าเชิดกำลังมานะ
ใช่ครับ
โหหล่อเลยอะชุดเนี้ย ถ้าเป็นกระบะล่ะ ราคาเท่านี้ป่ะหรือว่า
ผมต้องคุยกับตัวแทนจำหน่ายก่อนครับว่าที่คนที่ผลิตอะครับว่าเขาว่าไงครับเพราะว่าผมก็เป็นตัวแทนเป็นเปิดสาขาให้เขาครับ
อ๋อ ผมรู้แล้ว แสดงว่าชุดนี้ชุดไฮดรอลิกเนี่ยเกิดมาเพื่อรถตู้
อ่าใช่ครับใช่ใช่คนทำหนึ่งหนึ่งเจ็ดเขาทำมาเพื่อรถตู้อยู่แล้วครับ
อืมอ่าอ่า ครับครับครับ
เราก็มาเปิดตัวแทนเป็น dealer ที่สุพรรณบุรีให้เขาอ่ะประมาณนั้นครับ
อืมอืมอืม เฮ้ยตอนนี้สายรถตู้ก็ คือมั่นใจเลยเพราะว่ามันทำมาเพื่อรถตู้
ใช่ครับแล้วก็มันมันชื่อเสียงเขาการันตีอยู่แล้วครับ
อ่าโอเค
พูดกันตรงๆชื่อเสียงเขาหนึ่งหนึ่งเจ็ดเขาการันตีอยู่แล้ว
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเพราะเดี๋ยวเราเราต้องไปทำธุระต่อ
ครับ ครับผม ได้ครับ
คลิปหน้านู้นนู้นอาจอาจจะเป็นคันนู้นคันนู้นก็มีถุงลม
ไฮดรอลิกเหมือนกันครับ
เออไฮดรอลิกผมพูดผิด ส่วนคันนี้คันนี้ยังสดอยู่
ยังยังอ่ายังสดอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยรีวิวคันนู้นเนาะ
ครับ
แต่คนนะคันนู้นเคยรีวิวแล้วแต่นานแล้วนะ
นานครับ
อ่า โอเคคลิปนี้สวัสดีครับผมนี่เพจ เป็นเฟซ
เฟซ
ทั้งเฟซทั้งเพจแล้วกันอ่าขึ้นไป
ทั้งเพจได้ครับ
ก็ลองกับคือได้หมดเลยอะไรที่เป็นรถตู้
อ่าใช่ครับ
แต่อินเตอร์ก็ดังอยู่นะครับน่า
ก็ยังทำอยู่ครับเรื่องแต่นี่มันเป็นแบบความชอบไหมครับปกปกติก็รีมัง
ความชอบ
remap ติดตั้งเทอร์โบเทอร์โบก็ก็ทำอยู่แล้วครับคืองานประจำอยู่แล้วแต่นี่คือเป็นงานแบบเราอยากเตี้ยไง
อ่า remap ด้วย อืม อืมแต่ผมเห็นมาหลายคันแล้วนะเออ
อ่าครับ
แต่อีกอย่างมันเป็นไฮดรอลิกตรงรุ่นด้วยอ่ะอ่าตรงรุ่นสำหรับรถตู้อ่ะ
อ่าใช่ครับไม่ต้องไปแปลง
โอเคคลิปนี้สวัสดีครับผม